นี่คือสัตว์ตัวแรกของ Grow a Garden ที่สามารถเพิ่มน้ำหนักให้สัตว์ตัวอื่นได้ ไม่ว่าคุณจะมีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยตัวนิดแค่ไหน เจ้านี่ก็ทำให้กลายเป็นสัตว์ยักษ์ได้หมดเลย และในวันนี้ผม F Pongpitak จะพามาดูกันว่า trick ในการใช้เจ้าสัตว์ตัวนี้เพิ่มน้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ยมันต้องทำยังไง และผลใหม่นะตอนนี้น่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ พี่จ๋า ฉันหนาว ฉันหนาวเหลือเกิน ฉันสั่นไปหมดแล้ว เออ อินโลน่ะ กลับมาอีกครั้งกับ map Grow a Garden นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ <laughs> จะเรียกว่า map ร้างมันก็ได้นะคนดู มันเหงาหงอยไปหมดเลย prim คงก็ไม่อยู่ กายหงิดก็ไม่เล่นแล้ว จริงๆพี่ prim ก็เล่นอยู่แหละ แต่กายหงิดน่าจะไปแล้ว <laughs> นั่นแหละครับคนดูช่วงนี้นะครับบอกกันตรงๆแบบไม่ตอแหลเลย ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Grow a Garden มากขนาดนั้นแล้วนะครับผมแต่ที่วันนี้เรากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพราะล่าสุดมันมีอัปเดตสัตว์ใหม่เข้ามาไว้คนดู แล้วสัตว์ใหม่ตัวที่ว่านั่นน่ะมันเป็น ability ที่โอ้โหผมรู้สึกว่าถ้าไอสัตว์ตัวเนี้ยมันเข้ามาหลังไดโนเสาร์หรือหลังกิจกรรมเซนนะกูบอกเลย map นี้อยู่ต่ออีกขั้นต่ำหนึ่งเดือนแน่นอน นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ แปลนแปลน Elephant นั่นเองครับผมวู้ฮู้ นี่จาก Premium Safari Egg นะครับผม ซึ่งสัตว์ตัวอื่นเนี่ย ขอไม่สาธยายนะครับ ไม่จะเป็นการรีวิวแพทแต่อย่างใด แต่เรามาทำคอนเทนต์นะคนดูเผื่อคนดูอาจจะงงว่าเฮ้ย แล้วไอ้ช้างเนี่ยมันทำอะไรได้ ซึ่งกว่าคลิปจะ on เนี่ย น่าจะเป็นวันเสาร์นะคนดูน่าจะรู้แล้วว่าช้างเนี่ยมันทำอะไรได้ ซึ่ง skill ของมันนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูเลยละกันนะคนดูโอ้โห นี่ และกูมีช้าง rainbow ด้วยครับผมวู้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวบักเอกเลยแบบไข่ยักษ์บักเอกอ่ะมึงรู้จักปะ <laughs> สำหรับเจ้า Elephant นะครับผม ถ้าเอาตัวเป็น Nightmare Rainbow ที่ผมมีอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็คือทุกๆ เจ็ดจุดสามศูนย์ นาทีนะครับ จะ breed นะครับผมสัตว์ที่มีอายุ สี่สิบ นะฮะ reset ให้กลับไปหนึ่งอีกรอบพร้อมกับเพิ่มน้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลอ่าและสามารถเพิ่มได้สูงสุดนะครับผมถึง ห้าจุดศูนย์เก้า กิโลเลยครับผมไม่สามารถเพิ่มกับช้างกันเองได้ และไม่สามารถ mimic หรือ refresh ได้นั่นเองครับ คือเอาง่ายๆเลยครับคนดูเจ้าช้างที่มันเดินขากระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่เนี่ย มันเพิ่มน้ำหนักให้สัตว์ในสวนเราได้เว้ย ทีนี้ผมบอกเลยว่าใครก็มีสัตว์ยักษ์ได้ทุกคนละครับ สัตว์จันเดลทำไมไม่เอา patch นี้เข้ามาตั้งแต่แรกๆเร็วๆกว่านี้ เกมจะตายหายอยู่แล้วเพิ่งมาปล่อยของ ช้างมันทำให้สัตว์ใหญ่โตได้แล้วอะสมัยก่อนการที่เราจะมีสัตว์ยักษ์ได้เนี่ยโอ้โหต้องไปซื้อในกลุ่มแพงๆต้องมานั่งสุ่มกว่าจะออกทีบางทีแม่งออกสองโลสามโล แต่เนี่ยเราสามารถมี starter ได้เลยอะสามโล up up ไม่ใช่สามดิต้องเป็นสี่ผมบอกเลยอย่างน้อยต้องมีสี่โลแน่นอนแล้วพอเวลร้อยสี่สิบโลเป็นยังต่ำอ่ะมันก็ตัวใหญ่แล้วแล้วถ้าเกิดติดสถานะ nightmare อีกนะมึงมึงดูดิเนี่ยช้างกูติดสถานะ nightmare มึงว่าไงอะคนดูโอ้โห มันเวอร์จริงๆคนดูเนี่ยน่าจะรู้กันแล้วว่าช้างมาทำอะไรได้แต่ผมจะเอา trick เล็กๆมาฝากกันด้วยว่าถ้าเราจะทำช้างนะครับผมที่สามารถเก็บเลเวลรีเลเวลเพิ่มน้ำหนักให้เร็วที่สุดเนี่ยอันนี้ผมแนะนำสูตรนี้เลยครับนั่นก็คือช้างหนึ่งตัวครับแล้วก็ดีโลโพสองตัวครับอ่านี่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 ดีโลโพสองตัวแล้วก็อีกสองตัวนะครับผมจะเป็นปลาหมึกฮะหายากหน่อยนะก็ดูแต่มันจะเป็นจริงๆนี่คือเซ็ตเก็บเลเวลรีเลเวลสี่สิบที่เร็วที่สุดณตอนนี้นะครับผมโดยมีห้าตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมทำให้คนดูดูนะครับผมว่ามันเร็วแค่ไหนอ่ะอย่างสมมุติผมจะเอาสัตว์สักหนึ่งตัวนะครับผมมาเลเวลอย่างผมเอาเจ้าเอาไปคาปิบาร่าคาปิบาร่าอันนี้นี่นี่คนดูดูนะครับนี่คือคาปิบาร่าเนี่ยมันไม่ถูกก๊อปแน่นอนเพราะว่าคาปิบาร่าเนี่ยมันเป็น passive skill นะคนดูไอสัตว์ปลาหมึกแม่งไม่สิบห้าวิว่ะขออนุญาตยัดหนม จริงๆดีที่สุดต้องเป็นปลาหมึกสิบห้าวินะคนดูนี่แค่แต่จริงแค่นี้ก็หมุนแล้วนะปลาหมึกเจ็ดสิบโลนะครับผมแล้วก็ปล่อยให้มันแบบยิงรัวๆแบบนี้ก็ก็ได้แล้วนะคนดูแต่ไม่ได้ครับในเมื่อ F Pongpitak นะครับผมมันมันมาแล้วมันต้องยัดให้เต็มนะฮะเริ่มเป็นปัญหาชีวิตแล้วครับผมพอสัตว์แม่งตัวใหญ่เกินกูเริ่ม คุณเริ่มมองไม่เห็นเหี้ยอะไรในสวนแล้วครับโอ้แล้วมันเด้งไม่หยุดเลยตอนเนี้ยมันเด้งไม่หยุดเลยดูสิครับคนดูและยัดหนมน้าเข้าไปแล้วปลาหมึกเป็นสิบห้าวิเป็นที่เรียบร้อยสองตัวสิบห้าวิหมดเลยแล้วเดี๋ยวดูนะคนดูแป๊บเดียวเลยว่ายี่สิบเก้าเลยนะครับผมจากตอนนี้คาปิบาร่านะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดหกสาม เดี๋ยวคนดูดูตอนที่คาปิบาร่ามันเป็นเลเวลสี่สิบนะครับคนดู โอเคและตอนนี้คาปิบาร่าเรานะครับผมก็เลเวลสี่สิบเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เราก็รออย่างเดียวครับรอ cooldown ของเจ้าช้างแป่นๆนะครับผมให้มันครบแบบทุกๆเจ็ดนาทีนะคนดูแล้วมันก็จะ reset เพิ่มน้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลขึ้นมาเดี๋ยวคนดูจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวคนดูดูนะว่า combo เนี้ยมันโกงแค่ไหนนี่คือดีที่สุดแล้วฮะเฉลี่ยเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะคนดูเจ็ดนาทีเพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลหนึ่งชั่วโมงเศษๆเพิ่มได้หนึ่งกิโลคนดูใช้เวลานะครับทั้งหมดประมาณห้าชั่วโมงนะฮะก็จะเพิ่มน้ำหนักสัตว์ขึ้นมาถึงห้าสิบกิโลตอนเลเวลร้อยเลยครับผมวู้ฮู้เดี๋ยวคนดูดูนะดูนะดูนะยี่สิบวิแล้วคนดูยี่สิบวิละปั๊บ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 สามสองหนึ่งโป๊ะ รีไปครับ เรียบร้อยครับกะปิปลาร้าเราขึ้นมาแล้วครับ หนึ่งจุดสี่สอง จากตอนแรก หนึ่งจุดสามสอง ครับคนดู very good ซึ่งในช่วงเวลาสองวันที่ผ่านมานะครับผมคนดูฮะผมได้ไปทำการเซตทุกสิ่งทุกอย่างมาใช้เวลาอันแสนยาวนานมากเพื่อทำสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมาครับ <laughs> น้อง Black Cat ห้าสิบกิโล โอ้โห น้องน่ารักใช่ไหมล่ะอืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต่อให้ทำออกมาผมก็แอบ fail นิดๆนะคนดู คือ Black Cat เนี่ยนะครับผมมันไม่เหมือนแมว moon หรือว่าแมวส้มนะครับที่มันนอนทุกๆเอ่อห้าวิใช่ไหมคือ Black Cat เนี่ยมันเป็นสัตว์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามา เพราะฉะนั้นเอ่อทางทีมงานเนี่ยก็น่าจะจำกัด ability มันไว้นะครับผมก็คือต่อให้เลเวลมากกว่านี้ มีสถานะมากกว่านี้หรือน้ำหนักมากกว่านี้ มันก็จะอยู่ได้แค่เพียงประมาณเนี่ยฮะ every สองนาทีไม่น่าจะลดได้มากกว่านี้แล้ว และที่สำคัญคือ โอ้โห คนดูครับสอง larger ครับ ก็คือใหญ่ได้แค่คูณสองนะคนดู เอฟเซ็งว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ แลกกับการที่แมวม่วงเรานะครับผมมานอนตรงกลาง มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ และในวันนี้นะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการปั้นแมวมูลมานะครับผมทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับผมที่น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลแล้วก็เอ่อเลเวลร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย วันนี้เราจะมาทำผลยักษ์ใหม่กันฮะ ผลยักษ์ที่ผมเจอมาล่าสุดก็ดีเช่นกันครับ ซึ่งผลยักษ์ที่ว่านั่นก็คือ Trinity Fruit นั่นเองครับ ไอ้นี่มัน Moon Mango นี่ <laughs> แต่มันเป็น Transcendent Limited Edition อะ Limited น้อง Limited <laughs> Plant Ability ทุกๆ ห้า นาที Mutation Nearby Fruit with Random Safari Mutation เป็นผลไม้ผลแรกที่มีสถานะและสามารถใช้สถานะได้ด้วย โอ้โห จากที่สัตว์มันใช้สถานะได้ล่าสุดผลไม้มีสถานะแล้วคนดู เดี๋ยวคอยดูนะ อนาคต patch หน้าๆผลไม้ใหม่เข้ามาเพิ่มเลเวลให้สัตว์ทำลด cooldown ให้สัตว์ เดี๋ยวมาเต็มแน่นอนกูเชื่ออย่างนั้นเลย และตอนนี้คำถามแม่งเด้งเข้ามาในหัวกูอีกรอบทำไมมึงไม่อัพ patch นี้ก่อนที่เกมมันจะล้างวะอีเหี้ย แต่ก็บ่นไปก็เท่านั้นนะครับผมตอนนี้มันก็ มันก็เศร้ามาดู แต่ไม่เป็นไรฮะก็อย่างที่ว่าไปครับผมเราจะมาทำผลยักษ์กันหลังจากที่เราใช้น้องช้างแป่นๆนะครับผมในการเพิ่มนะครับผมน้ำหนักจนน้องแมวเราเนี่ยตัวใหญ่ถึง ห้าสิบกิโลนะครับผมทั้งหมด เจ็ด ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเริ่มลงกันเลยครับ น้องเมียวเหมียวเจ็ดตัวป้าบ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 อ่ะและตอนนี้นะครับผมเราก็จะหยิบเจ้า Trinity Fruit นี้ขึ้นมานะครับผมปักไว้ตรง Witch Cauldron นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราจะเอาเอ่อ Echo Frog นะครับผม Echo Frog ขึ้นมานะครับผมเพื่อรอให้แมวมันเหลือสักสิบวินะครับเราจะทำการวางกบลงไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับเอาแบบรอบแรกนะครับผมรอบแรกแบบที่ยังไม่ใช้สปริงเกอร์แล้วกันมาดูกันว่าผลใหม่ Trinity จะเป็นยังไงนะครับผมวิ่งไปนอนเลยไอ้เมียวเมียวทั้งหลายแล้วพี่เอากบลงแล้วครับแมวมันเริ่มวิ่งไปนอนแล้วครับไปแล้วฮะเร็วครับสิบวิแมวรีบไปนอนครับเร็วครับนอนนอนอย่างนั้นแหละแปดวิเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเฮาเฮา ฮึม เข้ามาทีกูก็ชื่นใจเลย กบบัก เห่าดิห้าสี่สามสองหนึ่งเห่า เออแค่นั้นแหละไอ้ โอ้โหแล้วนี่ครับคนดูผล Trinity ครับผม fruit ฮะโอ้โห Moon Mango ย้อมสี <laughs> มาเดี๋ยวเรา harvest ตอน ยี่สิบ วิสุดท้าย แล้วก็ ห้า วิสุดท้ายนะครับ เราจะดูที่แมวตัวสุดท้ายเหมือนเดิม แล้วเราก็จะวางกบลงไปนะ รอบนี้เราจะมาดูกันนะครับผมว่าผลมันจะใหญ่ได้มากน้อยแค่ไหนนะคนดู เหลือ สามสิบ วิแล้วเก็บเลยก็ได้ อ่ะ สามสิบ วิเก็บเลย No fruit harvest ฮะ กูยังเก็บไม่ได้เหรอ ต้นมึงโตแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองลงกบใหม่อีกรอบนึง รอบนี้แมวมันน่าจะไม่ดื้อกบก็น่าจะไม่ดื้อเหมือนกัน เอาดีๆได้ไหม กูปั้นมึงมาเนี่ยน้ำหนักห้าสิบเนี่ย อย่าทรพีใส่กูได้ไหม นอน นอน อย่างนั้นแหละลูก อย่างนั้นแหละลูก นอน เออ แล้วกบอยู่งั้น เห่าลูก เห่าเบาๆ เห่าเบาๆออกมา เห่าดัง เห่าดัง ดง เออ โอ้โห โอ้ my fucking god โอ้ นี่ขนาดไม่มีสปริงเกอร์นะคนดู เอาแล้วว่ะเดี๋ยวมาดูผลธรรมดาหน่อยสิ นี่ผลธรรมดาเป็นไงครับ เจ็ดสิบเอ็ดกิโล Trinity Fruit ไหนดูซิ Limited Edition เจ็ดสิบโลมึงจะให้กูเท่าไหร่ I want to sell this โอ้ สามสิบสองล้าน อันนี้เก้าสิบโล โอ้โห นี่เก้าสิบโลมึงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ กูถามจริงๆ แพงจังอ่ะ ไอ้เหี้ยสมัยก่อนก็กูจะได้อะไรแต่ละทีแม่งโคตรยากเลยแต่นี่ โอ้ทุกวันนี้แม่งทำให้ง่ายไปหมดเลยก็ดีครับต้อนรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ทำให้ผู้เล่นเก่าเนี่ยได้ทำอะไรง่ายขึ้น เมื่อกี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่า Trinity Fruit ที่เราออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่ standard จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กิโล เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นได้ เราก็จะต้องใช้เอ่อสปริงเกอร์นะครับผม สปริงเกอร์ที่มีอยู่นะครับผม เหลือน้อยน้อยแล้วฮะ หลังจากที่ผ่านไปคลิปที่แล้วนะคุณดู เนี่ยเอากบเผาก่อนทีนึงเพื่อเพื่อเคลียร์ผล เดี๋ยวผลมันโตเดี๋ยวผลมันโต อืมฉลาด ไอเอฟฉลาดไปอีกแล้ว ให้กบมันเห่าก่อนทีนึง เพราะเดี๋ยวดอกมันออกมา เดี๋ยวต้นมันไม่ใหญ่นะคนดู นี่นี่รอเคลียร์รอเคลียร์เลย รอเคลียร์เลย เยี่ยม เก็บหมด สุดยอด แค่นั้นแหละ ไอ้กบขึ้นมา อ่ะ basic ลงไปก่อน สักสามอัน advance สักสามอัน อ่ะ godly สักสองอัน master สองอัน grandmaster สองอัน อ่ะ ดูกันครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ผมว่ามันต้องใหญ่แน่เลย อันนี้ผมบอกเลยว่ามันจะย่นเวลาการทำคลิปไปเยอะมากๆ สมัยก่อนจะทำผลใหญ่ทีเนี่ยต้องรอแมวนอน โอ้โห cooldown โคตรนาน แมวนอนไม่ตรงกันเยอะแยะมากมายนี่ Wish Cauldron จบทุกอย่าง สิบห้า วิมาดูกันครับ หลังจากที่เราปักสปริงเกอร์เข้าไปแล้ว จะเป็นยังไง ใน ห้า สี่แมวนอนครับไม่ไม่ไม่อันนี้นับเวลาแมวนอนเราต้องนับเวลากบเห่าสินี่ครับแมวไปนอนเลยครับกบอีกสิบวิเห่า เร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วอีหนูอีหนูกบจะเห่าแล้วอีหนู สามสองหนึ่งเฮียกบเห่าแมวนอนไม่ทันทันฮึบ ทำไมเล็กจังวะ ทำไมเล็กจังวะไอ้หนูโอ้โหร้อยโลทำไมเล็กจังไอ้หนูไปขออีกรอบหนึ่งคนดูขออีกรอบหนึ่งมันเล็กไป ไม่ได้อันนี้มันเล็กเกินมันน่าเกลียดไปอะคนดูเจ็ดสิบโลเป็นร้อยโลกูปักสปริงเกอร์ตั้งเยอะไอ้ควายห้าสี่สามไปฮะลงเลย แมวมันกระจุกกันอยู่ตรงกลางพอดีไปฮะแมวนอนเลยครับ ขอแบบลั่นทุ่งลั่นทุ่งในหก ห้าสี่สามสองและหนึ่ง ปัญญาอ่อนท้อที่ไม่ได้มีไว้ให้ลิงถือแต่ชีวิตกูเนี่ยท้อชิบหายเลยผมจะปักสปริงเกอร์อีกรอบหนึ่ง มันควรจะได้ผมบอกเลยรอบนี้มันควรจะได้แล้วไม่รู้กูปักหมด โอเค ไอ้กบมันเห่าไอ้นี่ละเคลียร์ผลไม้ละกบมันเห่าก็ pick up ขึ้นมา แล้วก็เคลียร์ก่อนปึ๊บโอเค แบบนี้สวยแบบนี้สวยรอบเดียวน้องรอบเดียวน้องเอาสวยๆเอางามๆพี่เข้ามานานๆทีหน อย่าทำให้พี่หมองหม่นกับเกมได้ไหมพี่เชื่อว่า Grow a Garden นั้นไฉไล แต่ไฉนทำไมงามหน้ากับพี่เหลือเกินโอ้นวลน้องแมวน้อยเหมียวเหมียว เจ้าจะเสียวถ้าทำไม่ให้ได้พี่ได้ผลเหี้ยอะไรวะถ้าน้องทำดีพี่บอกเลยน้องจะไม่อับจนเพราะน้องจะไม่ต้องลง shop แบบความตั้งใจเฮ้ยสุนทรภู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมคนดูสำหรับใครนะครับผมที่แบบอยากจะเพิ่มน้ำหนักสัตว์นะหาบริการเพิ่มน้ำหนักสัตว์ให้ถึงห้าสิบกิโลด้วยช้างตัวแป่นๆนะครับผมบวกกับสถานะ nightmare นะคนดูนี่ขึ้นภาพไปดูสำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้าเกี่ยวกับ Roblox หรือเว็บเติมเงินดีๆเป็นกันเองต้องนี่เลย Boy Pastel Store ร้านจำหน่ายสินค้าและบริการ Roblox แบบครบวงจรบอกเลยว่าร้านนี้มีทุกอย่างตั้งแต่สินค้ายันไปถึงบริการใน map ดังๆของ Roblox เลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Grow a Garden Plants versus. Brainrot Steal a Brainrot เก้าสิบเก้า คืน Fish It หรือแม้แต่ Build a Zoo ก็มีเช่นกันแถมยังมีเกมอื่นๆอีกด้วยนะและที่สำคัญที่สุดร้านนี้มีแม้กระทั่งบริการเติม Robux และ game pass ที่บริการรวดเร็วทันใจที่สุดอีกด้วยโอ้โห ดีขนาดนี้ต้องมาใช้บริการแล้วกับ Boy Pastel Store ร้านเติม Robux ที่คุณวางใจบริการคุ้มค่าปลอดภัยและรวดเร็วครับลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะโอเคคนดูมาเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าไอ้ ไอ้เฮียแมวพวกนี้มันจะหักหลังผมหรือเปล่านะคนดูแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะหักหลังผมแล้วล่ะรอบนี้มันควรได้นะครับเพราะถ้าไม่ได้กูก็ไม่ทำเลยไอ้สัส โอ้โหแล้วอยู่ตรงขอบมึงจะเห่าโดนไหมเนี่ยโดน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 เห่า ห้อง เอาแล้วไงมึง เฮ้ย Trinity Food ไอ้ กูกูหมดใจแล้วว่ะไอ้เหี้ยเอาจริงๆนะต่อให้ทุกๆสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมีพร้อมกับการใช้งานอ่ะ <laughs> แต่ถ้าเกมมันไม่ให้มึงอ่ะ มึงจะอ้อนวอนแค่ไหนมันก็ไม่ได้เว้ยน้องจริง นี่คือใหญ่สุดของเราเลยครับหนึ่งร้อยสามสิบสองโลผลมันจมดินผมมองไม่ค่อยเห็นว่ะอ่ะ ผมว่ารอบนี้ได้แต่ว่าเราต้องเสียสปริงเกอร์เพิ่มน่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมทำได้แล้วคุณดูเพราะว่าสปริงเกอร์ผมน่าจะไม่พอแล้วนะฮะปากแม่งให้หมด ใช้แบบไม่สนนะมึงเข้าใจมนุษย์ที่มันไม่สนปะมากูพร้อมแล้ว กูพร้อมรับแรงกระแทกแล้วมารอบนี้มึงต้องได้ขั้นต่ำสามร้อยโลกูขอแค่สามร้อยโล ไปวางแล้ว สิบเอ็ดวิ แมววิ่งเข้าไปนอนให้หมดสวยสวยสวย สวย very good กบวิ่งกลับมาสาม สองแล้วหนึ่งล้นล้นจอไปปั๊ม กูว่ารอบเนี้ยมาละกูว่ารอบเนี้ยจบ จบทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรแล้วคนดูนี่คือที่สุดของในวันนี้ Trinity สามร้อยโล ได้อีกรอบหนึ่งได้อีกรอบหนึ่งผมคนดูสปริงเกอร์มาได้อีกรอบหนึ่งจริงจริงจริงคนดูสปริงเกอร์มาได้อีกรอบหนึ่งมาได้อีกรอบหนึ่งจริงๆมาได้อีกรอบหนึ่งรอบเดียวรอบรอบท้ายละรอบท้ายท้ายที่สุดจริงๆรอบท้าย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผล Trinity ที่ เราปลูกครั้งสุดท้ายนะครับจะได้อะไรแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราบอกว่ารอบสุดท้ายนะคนดูเกมมันมักจะให้เรานะแต่ว่ารอบสุดท้ายประมาณห้ารอบหกรอบได้ไปขออีกรอบหนึ่งคนดูขออีกรอบหนึ่งมันเล็กไปผมว่ารอบน่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมทำได้แล้วคนดู พี่ไม่ได้เข้าโครงการได้มานานจะทำให้พี่ผิดหวังไอ้กบเห่ามาเดี๋ยวนี้ไอ้กบเห่ามาเดี๋ยวนี้ไอ้กบเห่ามา มึงว่ากูจะผิดหวังหรือ สมหวัง คนดูครับ ถ้าคนดูคิดว่าผมสมหวังพิมพ์หนึ่งพร้อมกดไลค์ถ้าคิดว่าผมผิดหวังกด subscribe พร้อมกดแชร์ห้า สี่ สาม สองและหนึ่ง มันอาจจะใหญ่ก็ได้เนาะลองเก็บดูก่อน เอาจริงๆไหม ผลมันก็ใหญ่นะคนดูอ่ะเนี่ยอ่ะคนดูดูดูผลเทียบกับต้นอ่ะมันใหญ่นะเว้ยแต่ด้วยความที่พอมันจมดินอ่ะและเราเห็นแค่โคนต้นของมันด้านบนอ่ะเห็นแค่ฝักอ่ะเราไม่สามารถรู้ได้เลยเว้ยว่าต้นมันจะใหญ่ได้แค่ไหนหรือผลมันจะใหญ่ได้แค่ไหนอ่ะมันคือข้อเสียเลยเว้ยสำหรับผลเนี้ย ผมรู้สึกอย่างนั้นนะคือถ้าเกิดให้มันเป็น Bone Blossom แล้วมันใหญ่ๆออกไปเลยอะแม่งเฟี้ยวกว่าเยอะเลยแต่ก็เข้าใจนะครับอาจจะมีคนไปบ่นเรื่อง map แบบโอ้โห map แม่งคนแม่งวิ่งเล่นกันไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นก็ก็เข้าใจได้อ่ะดูซิราคาเท่าไหร่ กูเห็นร้อยล้านใช่ไหมนะ กูเห็นร้อยล้านใช่ไหมนะ โอ้โหกูจะเลือก อ่ะคนดูนะครับผมก็จบกันไปนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมยังยืนยันคำเดิมนะครับผมว่าสัตว์ในสัปดาห์นี้น่าสนใจมากสำหรับ Elephant คนดูไม่จำเป็นต้องมีช้าง Rainbow Nightmare แบบผมก็ได้นะครับผมคนดูอาจจะมีช้างธรรมดาก็เพิ่มได้แบบ ยี่สิบสามสิบ เวลเลยครับแต่ถ้าตัวนี้มันก็เพิ่มได้แบบถึงห้าสิบโลเลยและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเพิ่มเลเวลห้าสิบโลพร้อมกับ Nightmare พร้อมกับเลเวลร้อยติดต่อได้ที่ บอยพาสเทลสโตร์ เลยนะครับผมแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากถ้าเกิดรักกันชอบกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมมีสัตว์ใหม่อะไรน่าสนใจมีคอนเทนต์อะไรน่าทำเดี๋ยวทำแน่นอนครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย